พัทยาระทึกไฟไหม้คลับ ผลาญวอดคาดสูญนับสิบล้าน ไฟไหม้คลับดัง บนถนนวอล์คกิ้งสตรีท พัทยาใต้ ควันดำพวยพุ่ง เพลิงนรกเผาสถานบันเทิง ติดกันวอดสี่ล้าน เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงนับสิบสกัด ด้วยความยากลำบาก เหตุลมแรงภายในอาคารถูกตกแต่งด้วยวัตถุไวไฟ เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์วิทยุเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเมืองพัทยา รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ร้านอาหารและคลับชื่อดัง บนถนนวอล์คกิ้งสตรีท พัทยาใต้ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จึงรีบเดินทางไปที่เกิดเหตุ พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เมืองพัทยา เจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ ธรรมสถานเมืองพัทยา ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณชั้นสองของร้าน เดอะนัชชาคลับ พบเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง ออกจากตัวร้าน และลุกลามไปยังพื้นที่ข้างเคียงอย่างรวดเร็ว มีกลุ่มควันพวยพุ่งจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถดับเพลิงสนับสนุนกว่า สิบ คัน พร้อมกันผู้ไม่เกี่ยวข้องออกห่างจากพื้นที่เกิดเหตุ ก่อนระดมน้ำฉีด เข้าระงับโดยใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง เพลิงก็ยังไม่สงบ เนื่องจากภายในตัวอาคารสถานบันเทิงส่วนใหญ่ ถูกตกแต่งด้วยวัตถุไวไฟ ประกอบกับกระแสลมที่รุนแรง จึงสร้างความยากลำบากให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานเป็นอย่างมาก จากการสอบถามนายปัตตวี กลิ่นศรีสุข อายุ สามสิบสอง ปี พนักงานที่เฝ้าร้านเล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังที่ชั้นบน ตอนแรกคิดว่าขโมยจึงรีบวิ่งไปดู ปรากฏว่าเป็นเพลิงกำลังลุกไหม้ จึงรีบใช้ถังสารเคมีช่วยกันฉีดพ่น แต่เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นว่าไม่สามารถควบคุมได้จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง และเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังคงใช้น้ำฉีดควบคุม เนื่องจากเพลิงยังคงโหมลุกไหม้ และยังมีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า และยังมีเสียงระเบิดขึ้นตลอดเวลา นอกจากนี้ยังลุกลามไปยังสถานบริการที่อยู่ติดกันอีกจำนวนสี่ร้าน ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าตรวจสอบภายในตัวอาคารได้ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังคงต้องวางกำลังเฝ้าดูสถานการณ์ ส่วนมูลค่าความเสียหายคาดว่าร่วมหลักสิบล้านบาท